สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับก่อนที่จะ เข้าเรื่องเข้าราวของคลิปนี้นะครับ ก็ บอกกล่าวกันสักนิดนะครับสำหรับใครที่ได้ดูคลิปเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับปัญหาที่ประสบพบเจอใน LINE นะครับ ก็ เบื้องต้น ก็จะมีวิธีแก้ไขดังนี้นะครับ ก็เป็นวิธีที่ ง่ายสุดๆครับ แต่ตอนนั้นก็ยังคิดไม่ถึงเนาะ ก็เห็นปัญหาแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบ นิดนึงอะครับ ว่ามันอาจจะเอ้ย มันเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอนะครับ ก็ สำหรับวิธีแก้ไขปัญหา ก็ง่ายๆครับ เพียงแค่ เปิดและปิด Talkback ต้องปิดก่อนสิแล้วค่อยเปิดเนาะใช่ ปิด Talkback แล้วก็เปิดใหม่ครับ ก็จะสามารถ อ่าน ไลน์ต่างๆที่ มันไม่อ่านในบางส่วนได้ตามปกตินะครับ ก็ มาว่ากันถึงเรื่องราวในคลิปนี้กันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาไปอัปเดตกันนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่จะพาไปอัปเดตก็ต้องน่าสนใจอยู่แล้วครับ ไม่งั้นคงไม่มีคลิปนี้เกิดขึ้นมาได้แน่นอนนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ไปที่
หน้าจอแอปหน้าที่1จาก2
หน้าจอแอบหน้าจอแอปแอบทำไมล่ะหน้าจอแอปนะครับ แหมก็เขาอ่านอย่างนี้ก็พูดตามครับจนเคยชินก็ว่ากันไปครับ แล้วก็ไปที่ Galaxy Store นะครับ
Galaxy Store.
Double tap ค้างเอาไว้
3ตัวเลือกว่าวิดีโอเซลฟี่ปุ่ม
แล้วก็ไปที่
อัปเดตเลือกปุ่ม อัปเดตปุ่ม
อัปเดตนะครับ
อัปเดตทอหาตำแหน่งขึ้นปุ่มแสดงรายการที่1ถึง9จาก13
ก็วันนี้ สิ่งที่จะ พาไปอัปเดตก็จะมีอยู่2อันด้วยกันนะครับ ที่น่าสนใจ มีอะไรบ้าง อันแรกก็คือ
การเข้าใช้งาน
การเข้าใช้งานนะครับ หรือการช่วยการเข้าถึงสำหรับ Samsung ก็ มีมาให้อัปเดตนะครับ
อัปเดตทอปุ่ม
อัปเดตไปเลย
Galaxy Store.
หาตำแหน่งขึ้นปุ่มอัปเดตทอแสดงรายการที่1ถึง9จาก13
ก็ ยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาสำรวจตรวจสอบกันได้นะครับใน Galaxy Store ก็สมัคร ล็อกอิน Samsung Account กันไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถใช้งาน Galaxy Store ได้ รวมถึง การที่จะมา ติดตั้งอะไรบางอย่างที่ใน Play Store ไม่มีนะครับ ก็เข้ามาในนี้ได้ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ ได้อัปเดตแล้วเช่นกันนั่นก็คือ
อัปเดต หาตำแหน่งขึ้นปุ่มค้นหาโทรศัพท์ส่วนตัว
Talkback.
Talkback นะครับสำหรับ Talkback ของ Samsung ก็มีให้อัปเดตเช่นเดียวกันนะครับ แต่ สำหรับ Talkback ก็จะ น่าจะเข้าได้ เข้ามาตรวจสอบการอัปเดตได้ทั้ง2ทางนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อน ก็คือทางที่1ก็คือเข้าทาง Galaxy Store นะครับ
แสดงรายการที่1ถึง9จาก12
เดี๋ยวผมขอออกก่อน ปึ๊บ
One UI Home.
ค้นหา
แล้วก็สามารถเข้าได้ทางการตั้งค่า Talkback นะครับ
เมนู
Talkback.
การตั้งค่าการอ่านออกเสียงการตั้ง การตั้งค่า
Talk back.
นะครับ
หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
แล้วก็ไปที่
ปุระบูโฟกัส ป้ายกำกับที่กำหนดเอง การพิมพ์โดยแตะครั้งเดียวแอนพิมพ์ลัดการตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์กฎหมาย และความเป็นส่วนตัวส่วนหัวกับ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 ปัจจุขั้นสูงสุดเปิด
Talk back.
ใน
Galaxy Store.
ตรงนี้ <laughs> ก็คล้ายๆกับ Play Store นะครับ แต่เขาจะบอกว่าเปิด Talkback ที่ Galaxy Store นะครับเข้าไปดูซิตรงนี้จะอัปเดตได้ไหม
Galaxy Store.
หาตำแหน่งขึ้น
Detail page title logo deep link.
ค้นหาตัวเลือกเพิ่มเติม
Talk back. Sams.
แท็บ
Galaxy.
3.5 คะแนน และให้คะแนนแอปนี้ ภาพหน้าวันจันทร์ที่1ภาพหน้าวันจันทร์รับสิทธิประโยชน์ ขยายปุ่ม ลักษณะ เวอร์ชัน1 2 อัปเดตทอปุ่ม
อัปเดตได้เช่นเดียวกันครับ อยู่ข้างล่างสุดเลยผมก็ใช้โฟกัสรายการสุดท้ายก็ได้เนอะผมก็จะปัดทำไมเนี่ยว่ากันไปครับ ก็ถือว่า น่าสนใจครับ โดยเฉพาะการเข้าใช้งานเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็ถ้าพบการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะ นำมาบอกกล่าวให้ทราบกันในโอกาสต่อไปนะครับ แต่ก็ถือว่า ทาง Samsung ก็ยังค่อนข้างเอาใจใส่พวกเรา ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ สำหรับ ทั้ง เจ้าตัว Talkback ที่ คิดว่าอาจจะมีอัปเดตเรื่อยๆครับ แต่ว่าสำหรับตัวการเข้าใช้งานหรือการช่วยการเข้าถึงเนี่ย ก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันครับว่ามีอัปเดตด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสั้น
Talk back. Galaxy Store.
หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
ๆโอเคอัปเดตเสร็จเรียบร้อย อ้าวทำไมมันเร็วอย่างนี้ล่ะ
Detail page title logo deep link.
เดี๋ยว
ความ
One UI home.
ค้นหา อักขระคำบรรทัด ย่อหน้า ส่วนหัวตัวพูดปุ่ม ความเร็วในการพูด ความเร็วในการพูด 35%
พอดีเขา อัปเดตแล้วเขาก็ปิดเปิดใหม่ มันก็เลยอาจจะทำให้กลับไปอยู่ในความเร็วเท่าเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็อาจจะสำรวจตรวจสอบกันต่อไปนะครับว่า ประสิทธิภาพการทำงานของ สิ่งที่ได้อัปเดตไปแล้วทั้ง2ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ